نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ขอให้เราได้พยายามนะ กำจัด สามสิ่งต่อไปนี้ออกจากตัวของเราออกจากหัวใจของเราให้ได้ เพราะสามสิ่งต่อไปนี้เนี่ยเป็นที่มาแห่งความเลวร้ายของชีวิต เป็นที่มาแห่งความพินาศของชีวิตแล้วก็เป็นที่มาแห่งอาซาบที่จะเกิดขึ้นในโลกอาคิเราะห์ สามสิ่งนี้อันตรายมาก เหมือนดังบรรพบุรุษของเรา ที่ชื่อนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามก็เคยพลาดมาแล้วอันเนื่องมาจากมีลักษณะบางประการจากสามสิ่งต่อไปนี้ พี่น้อง อยากจะให้พี่น้องนำเอาปากกามาจด ลงสมุด เพราะว่าพูดกับพี่น้องแต่ละครั้งเนี่ยผมมีความตั้งใจสูงมากอยากจะให้พี่น้องเนี่ย ได้ประโยชน์ทุกครั้งที่เราพูดคุยกันในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา ผ่านการขบคิดผ่านการตรึกตรองมาแล้วมันได้ประโยชน์จริงๆก็นำเอามาบอกพี่น้องเตือนตัวผมเองด้วยผมเองก็ต้องพยายามนะกำจัดสามสิ่งต่อไปนี้ออกไปจากหัวใจ เอาเริ่มเลยนะ ข้อที่หนึ่ง ความเย่อหยิ่ง ภาษาอาหรับเรียกว่าอัลกิบรุความเย่อหยิ่งความหยิ่งพยอง เย่อหยิ่ง ไม่ยอมที่จะนอบน้อมถ่อมตน ด้วยความเย่อหยิ่งนี่แหละทำให้คน ไม่ยอมรับความจริง ด้วยความเย่อหยิ่งนี่แหละทำให้คนไม่ยอมรับว่าหลักการอิสลามสอนให้ออกห่างจากดอกเบี้ยนะ หลักการอิสลามสอนให้จ่ายซะกาตนะ สอนให้ละหมาดครบ5เวลานะให้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคนเย่อหยิ่ง คนอะไรตะกับบร เป็นคนที่เย่อหยิ่งคนที่พยองเนี่ยจะไม่ยอมรับความจริง อาจจะทำบ้างเหมือนกันทำก็ทำไปงั้นคนก็ทำกัน แต่ว่าลึกๆแล้วเขาเนี่ยมีความหยิ่งพยอง คนมีความเย่อหยิ่งเนี่ย มักจะไม่ยอมรับความจริงอันนี้คือสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของเรา เหมือนดังอิบลิสชัยฏอน เย่อหยิ่ง อัลลอฮ์ใช้ให้มันเนี่ย ได้สุญูดต่อท่านนบีอาดัม เป็นการคารวะ มาลาอิกะฮ์ทั้งหมดอัลลอฮ์ใช้ให้สุญูด คารวะต่อท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามในฐานะที่นบีอาดัมเป็นมนุษย์คนแรกที่อัลลอฮ์สร้างมาแล้วก็มีเกียรติยศสูงส่งมาก มาลาอิกะฮ์ทั้งหมดสุญูดหมดเลยยกเว้นอิบลิสแต่ก่อนนี้อิบลิสเนี่ยก็เป็นยินตัวหนึ่งที่อยู่ในสวรรค์ของอัลลอฮ์ แล้วก็ เป็นบุคคลที่ไม่ได้ชื่ออิบลิสนะครับรายงานหนึ่งบอกว่าชื่ออาซาซีล แปลว่าบุคคลที่มีเกียรติเป็นบุคคลที่สูงส่ง แต่หลังจากที่เย่อหยิ่ง จองหองไม่ยอมทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ไม่ยอมรับความจริงในการยอมจำนนต่ออัลลอฮ์เนี่ย ไม่ยอมสุญูดต่อท่านนบีอาดัมก็เลยถูกตั้งชื่อขนานนามว่าอิบลิสอิบลิสนี่แปลว่ามันลาคอยรฟี บุคคลที่ไม่มีความดีอะไรเลยอยู่ในตัวของเขาไม่มีอะไรดีเลย ท่านพี่น้องครับ ด้วยความหยิ่งพยองเนี่ยทำให้คนเนี่ยไม่ยอมรับในสิ่งต่างๆที่อยู่ในกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นขอต่ออัลลอฮ์นะพี่น้องให้ใจของเราเนี่ยอย่าได้เย่อหยิ่งต่อกฎกำหนดของอัลลอฮ์ อย่าได้หยิ่งพยอง ต่อกฎเกณฑ์ที่เป็นบทบัญญัติของอิสลามเลยพี่น้องทุกอย่างที่เรียนรู้แล้วทุกอย่างที่ได้รับรู้แล้วเนี่ยให้เราขอต่ออัลลอฮ์ว่ายาอัลลอฮ์ให้ใจของเรานั้นได้ยอมจำนนกับบทบัญญัติของพระองค์ด้วยเถิด ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะพี่น้องที่เราจะต้องกำจัดไปความเย่อหยิ่งความจองหองความเย่อหยิ่งแล้วก็เหยียดหยามผู้คนไม่ยอมรับในสิ่งที่เป็นความจริงขอให้เราได้ยอมรับในสิ่งที่เป็นอิสลามเพราะนั่นคือความจริงที่สุด ที่สุดแห่งที่สุดของความจริงนั่นก็คืออิสลาม ประการที่สองต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสิ่งนี้ครับ อัลฮิรซุ ละโมบ <coughs> ความละโมบโลภมากนี่นะพี่น้องมันเป็นสิ่งที่จะทำให้คน หูบอด หูมัวตามัวนี่เขาเรียกหูมัวตามัว หูหนวกตาบอดอันเนื่องมาจากความละโมบเนี่ย อันเนื่องมาจากความละโมบนี่แหละทำให้คนนี่นะ ไม่สนใจในกฎเกณฑ์ต่างๆที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เหมือนดังที่ท่านนบีอาดัมเนี่ยอัลลอฮ์ให้อยู่ในสวรรค์อัลลอฮุอักบัร ดีแสนดีอยู่ในสวรรค์เนี่ยจะกินอะไรก็ได้ จะอยู่ในความพักผ่อนที่มีความสุข อยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย แต่อัลลอฮ์ก็ห้ามว่าอย่าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้นะ ถ้าเข้าใกล้ต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ไปกินอะไรเนี่ยจากต้นไม้ต้นนี้แล้วเนี่ยเจ้าจะกลายเป็นผู้ที่หลงผิดนะเจ้าจะกลายเป็นผู้ที่โดนลงโทษนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ชัยฏอนมาหลอกล่อ นี่ เจ้าอยากจะมีชีวิตอยู่แบบยืนยาวเลยไหม อยากจะมีชีวิตอยู่แบบยาวๆไหมนี่กินผลไม้จากต้นไม้ต้นนี้นะกินแล้วชีวิตจะไม่มีความตายเกิดขึ้นชีวิตจะยืนยาวมาหลอกล่อ พอหลอกล่อแบบนี้แล้วเป็นยังไงพี่น้องละโมบสิครับโอ้โหจิตใจของมนุษย์นะโดนแย่แบบนี้หน่อยเดียวนี่ละโมบเลย เหมือนดังความละโมบเนี่ยมันนำชีวิตไปสู่ความพินาศในหลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวนี้มีการตกทอง ฮะตกทองเป็นเล่ห์เหลี่ยมอย่างหนึ่ง เขาเห็นเราในใส่ทองเนี่ยบาทหนึ่งหรือ2 บาท เผอิญเอาทองปลอมเนี่ยมาทำท่าว่าร่วงเอาไว้ เสร็จเรียบร้อยปั๊บ ก็พอท่านเดินผ่านมาปั๊บเขาก็โอ้โอ้นี่ทองใครเนี่ย โอ้โหดูหยิบขึ้นมาดูปั๊บโอ้โห5 บาท น้ำหนักน่าจะ5 บาทมากกว่านะปะเราไปขายกันมาแล้วก็แบ่งกันเอางี้ก็แล้วกันฉันไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยทองในคอของท่านเนี่ยบาทนึงเนี่ยหรือ2 บาทเนี่ยอันนี้มาตั้ง5 บาทเนี่ยแลกกันได้ไหม ท่านเอาไปมากหน่อยไม่เป็นไรฉันเอาน้อยหน่อยไม่เป็นไรถอดเลยครับเพราะอะไรละโมบ ได้ส่วนต่างตั้งบาทนึงอ่ะตัวเองในคอเนี่ยมี2 บาทอันนี้ตั้ง5 บาทโอเคเอา5 บาทมาสวมคอซะ พอไปที่ร้านทองโอ้โดนของปลอมไอ้2 บาทที่เป็นทองแท้เนี่ยเสียไปแล้ว เห็นไหมละโมบ พอละโมบแล้วสิ่งต่างๆที่เป็นความไม่ดีมันจะเกิดขึ้น ด้วยความละโมบเนี่ยนะพี่น้องอะไรที่จะสามารถกอบโกยเข้ามาสู่ ทรัพย์สินของตัวเองกอบโกยเข้ามาสู่ กรรมสิทธิ์ของตัวเองทำได้ทุกอย่างแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ฮารามก็ตามแต่ทำได้ เห็นไหมคอร์รัปชันเป็นยังไง จนกระทั่งมีพี่น้องบางคนเนี่ยอัลลอฮ์ละโมบแล้วก็ แต่ยังดีนะยังโทรมาถามอาจารย์ฉันเนี่ยเป็นฝ่ายจัดซื้อ อยู่กรมนั่นกรมนี้เนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยซื้อของทีนึงอ่ะ 2-3 แสนบาทฉันเป็นฝ่ายจัดซื้อแล้วก็คนที่เป็นอยู่ใน อะไรขายการขายของนะเขาบอกว่าบิลเนี่ย เขียนบิลเต็มไปได้ไหมแต่ว่าราคาเนี่ยฉันลดให้ เช่น ซื้อสมุด ราคามัน25 บาท แต่ท่านเอาไป18 บาทพอแต่เขียนบิลเต็มๆว่า25 บาท ทีนี้ไอ้ส่วนต่างที่เขาคืนมาน่ะแต่ละรายการแต่ละรายการบางทีงบงวดหนึ่ง500,000 บาทโอ้โหได้คืนมา 2-3 หมื่นบาทโอ้โห บางทีคืนมา 4-5 หมื่นบาท เขาบอกเงินที่ได้ตรงเนี้ยมันเป็นเงินฮาลาลไหม เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปโกงอะไรเขาให้กลับมาเอง นี่แหละคือสิ่งที่เราไม่เข้าใจศาสนาเราก็จะทึกทักว่าเงินตรงนั้นนะเป็นเงินที่มันฮาลาล อย่าละโมบพี่น้องอย่าละโมบเด็ดขาด ไอ้การละโมบเนี่ยอยากจะได้เป็นเจ้าของสิ่งต่างๆเยอะๆโดยกระทั่งไม่ได้แคร์เลยไม่ได้เรียนรู้เลยว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ฮารามอะไรเป็นเรื่องที่ฮาลาล แล้วเราก็ เอามาตลอดอะไรที่มันเป็นเรื่องที่จะสามารถได้มาโดยที่กฎหมายเอาความผิดไม่ถึงเอามาตลอด อย่างเนี้ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ อันตรายสำหรับชีวิตของเราแล้วก็มันเป็นที่มาของการที่เราจะละเมิดกฎเกณฑ์ต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายรายการ แม้กระทั่งดอกเบี้ยเห็นไหมละโมบ แม้กระทั่งซะกาตเนี่ยเราละโมบอยากจะมีทรัพย์เยอะๆจึงไม่กล้าที่จะจ่ายซะกาตไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองรายการแล้วนะพี่น้องที่เราควรขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้ใจของเราเนี่ยพ้นจากความเย่อหยิ่ง ความหยิ่งยโสสองให้พ้นจากความละโมบ เพราะสองอย่างเนี่ยเป็นที่มาแห่งความชั่วช้า เป็นที่มาแห่งการไม่ยอมรับอิสลามไม่ยอมรับบทบัญญัติของอัลลอฮ์แล้วก็เป็นที่มาที่จะฝ่าฝืนแม้ว่าจะยอมรับอิสลามก็จริงยอมรับบทบัญญัติของอัลลอฮ์เป็นผู้ศรัทธาก็จริงแต่จะฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อันเนื่องมาจากความละโมบมันเข้าครอบงำในจิตใจของเรา ข้อที่สามอันนี้หนักเลยอัลฮัสัด ความอิจฉา อัลลอฮ์ความอิจฉา มีนักวิชาการท่านหนึ่งท่านบอกว่าอิจฉาเขาเราพินาศ ความอิจฉาเนี่ยไม่ได้มีสิ่งที่จะทำให้ความดีเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเราเลย ความอิจฉาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกถึงคนคนนั้นเนี่ย ไม่พอใจต่อกำหนดสภาวะที่อัลลอฮ์กำหนดให้คนอื่นเนี่ยได้ดี อัลลอฮ์ให้กำหนดให้คนนี้ได้ตำแหน่งอัลลอฮ์กำหนดให้คนเนี้ยเกิดมาแล้วรูปร่างสวยงามรูปร่างหล่ออัลลอฮ์กำหนดให้คนคนนี้มีเงินเดือนสูงสติปัญญาดีไอ้การอิจฉาเขาเนี่ยนะต้องการที่จะให้เขาเนี่ย ไม่ได้รับในสิ่งที่เป็นความดีที่เกิดขึ้นกับเขา หรือให้ความดีที่กำลังอยู่กับเขาตอนเนี้ยพ้นไปจากชีวิตของเขาด้วยความรวดเร็วต้องการอย่างนั้น ถามว่าใครเป็นคนกำหนดให้คนคนนี้เนี่ยได้ดี ใครเป็นคนกำหนดให้คนคนนี้สติปัญญาปราดเปรื่องมีความหลักแหลม เฉลียวฉลาด ใครกำหนดให้คนคนนี้ได้รับริสกีเพิ่มพูนขึ้น ใครกำหนดให้คนคนนี้เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาสวยหล่อ ใครครับพี่น้องอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ้าวถ้าอัลลอฮ์เป็นผู้กำหนดแล้วเราไม่พอใจต่อกำหนดตรงนั้นเนี่ยเราต่อต้านใครครับพี่น้อง เราต่อต้านกำหนดของอัลลอฮ์เราต่อต้านสิ่งที่อัลลอฮ์ประสงค์ให้มันเกิดขึ้นแต่เราไม่พอใจ นี่คือความอิจฉาครับ บาปเยอะ บาปใหญ่แล้วเป็นบาปที่อันตรายมากเหลือเกินที่ท่านนบีบอกว่าอียากุมวัลฮัสัด พวกท่านทั้งหลายพึงระวังให้มากในเรื่องของความอิจฉาริษยาเพราะแท้จริงความอิจฉาริษยาเนี่ยมันจะกัดกินคุณงามความดีเผาไหม้คุณงามความดีเราจนหมดสิ้น เผาเรื่อยไปเผาเรื่อยไปพี่น้องอัลลอฮ์ ละหมาดโดนละหมาดถูกเผา ถือศีลอดเดือนหนึ่งเต็มๆของเดือนรอมฎอนกับใจก็ยังมีอีกความอิจฉาริษยาเขาอ้าวถือศีลอดตลอดทั้งเดือนโดนเผา บริจาคปีหนึ่งหลายๆพันบาทเป็นหมื่นๆบาทหรือหลายๆหมื่นบาท ตาเนี่ยมองไปแล้วโอ้ยังอิจฉาคนอื่น ซอดกอถูกเผาซะกาตถูกเผาไปทำฮัจญ์มาแล้ว 3-4 ครั้งโดนเผาหมดเลย อันเนื่องมาจากใจของเรา อิจฉาริษยาคนอื่น อัลลอฮ์รู้ว่าใจของเราเป็นยังไง เราเนี่ยก็รู้ว่าใจของเราอิจฉาเขาหรือเปล่าแม้ว่าปากจะบอกกับคนอื่นฉันไม่ได้อิจฉานะ ฉันเตือนนะฉันหวังดีนะแต่ใจของเราเป็นยังไงนะอัลลอฮ์รู้ตัวของเราก็รู้ว่าเราเนี่ยอิจฉาเขาหรือเปล่า อิจฉาเขาเราพินาศไม่มีเลยการอิจฉาที่เกิดขึ้นในยุคใดแล้วมันจะทำให้ผู้อิจฉาเนี่ยได้รับแต่คุณงามความดี ตัวของเขาเองนะรู้ดีได้ดีหรือเปล่าอิจฉาคนอื่นอย่างน้อยนอนไม่หลับ นอนไม่หลับ แล้วก็เครียด แล้วก็จะพยายามหาทางที่จะทำให้ความไม่ดีทำความให้ความดีเหล่านั้นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับคนอื่นเนี่ยมันจากชีวิตของเขาไปหาทางกำจัดหาทางปราบปรามที่จะให้คนคนนี้ไม่ได้ดี เพราะเขาได้ดีแล้วเราไม่สบายใจเราหาทางกำจัด หาทางที่จะ ปราบปรามกำหนดสภาวะการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หาทางที่จะลบล้างกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วจะได้ดีไหมล่ะคนแบบเนี้ยพี่น้อง หัวใจที่อิจฉาหัวใจที่มีความละโมบหัวใจที่หยิ่งพยองหยิ่งยะโส สามรายการนี้เนี่ย บรรดาอุลามะยกตัวอย่างเช่นท่านอิบนุตัยมียะห์นี่นะครับได้บอกเอาไว้นะครับ ว่าสามอย่างนี้เป็นที่มาของความชั่วร้ายต่างๆทั้งหมด และมันเป็นที่มาแห่งความพินาศของคนที่ยังมีสามอย่างนี้อยู่ในหัวใจ ขอดุอาต่ออัลลอฮ์พี่น้องให้เราทั้งหมดนะ ที่ฝักใฝ่อยู่กับการเรียนรู้หาความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้รอดพ้นปลอดภัยจากความเย่อหยิ่ง ให้ปลอดภัยจากความละโมบโลภมากให้ปลอดภัยจากความอิจฉาริษยา หัวใจของเราจะได้สงบนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.